ผมว่าตอนนี้ผมเป็นห่วงเรื่องเรื่องข้อมูลชีวภาพเออชีวมิติ ชีวมิตินะครับขออภัย ซึ่งผมว่าเรื่องนี้ มันมีการมันมีข้อมูลบ่งชี้หลายอย่างที่ผมเป็นกังวล เพราะมันมีลักษณะของการทำที่ ที่มันล่าสุดเนี่ยมันมีการไปเกณฑ์คนที่จังหวัดแห่งหนึ่งผมไม่ขอเอ่ยชื่อจังหวัด ไปเกณฑ์มาทั้งหมู่บ้านเลย แล้วก็เอา คนเหล่านี้นะครับมาสแกนม่านตา โดยให้เงินห้าร้อยบาท คือมีพูดง่ายๆเหมือนมีเอเจนต์ผมเชื่อว่าตัวเอเจนต์เนี่ยไม่เกี่ยวอะไรกับบริษัทหรอก แต่คนพวกนี้ก็หัวใส เพราะรู้ว่าถ้าได้คริปโตเนี่ยมันได้มากกว่า แต่ถ้าจ่ายให้กับประชาชนเลย ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยแล้วก็เกณฑ์กันมาทั้งหมู่บ้านแล้วก็ไปสแกนม่านตาไอ้แบบนี้ถ้ามันทำกันไปเรื่อยๆเนี่ย เราไม่รู้เลยว่าการจัดการข้อมูลส่วนบุคคลเป็นยังไงแล้วอันตรายมาก ลองคิดดูนะครับว่า เวลาที่มีคนไทยถูกเอ่อไปเป็นแก๊งถูกกล่าวหาว่าไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่กัมพูชาเนี่ยกลับมาเขาบอกเขาเป็นเหยื่อตำรวจไม่เชื่อยังเถียงกันอยู่เลยว่าตกลงเป็นเหยื่อหรือเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แบบเต็มใจ แต่รอบนี้ถ้าเกิดเราเอาข้อมูลชีววิชีวมิติแบบนี้นะครับที่เป็นการสแกนม่านตาเนี่ยไปใช้ อุปจะยิ่งยากไปอีกแล้วผมค่อนข้างเป็นกังวลว่าความพร้อมของเจ้าหน้าที่รัฐไทยของเราเนี่ยอาจจะยังไม่มีความพร้อมกับกับความน่ากังวลแบบนี้ ขอเป็นคำถามสุดท้ายได้ไหมฮะ อีสานฮะ